หนึ่งสอง
สวัสดีครับผมนายวินัยเอี่ยมสุวรรณนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพพระประแดงครับ จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้มาขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ทางศูนย์ ได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการฝึกอาชีพของเราเรียกว่าลูกๆนะครับคนพิการที่มาฝึกอยู่กับเราแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นส่วนฝึก ที่ศูนย์พระประแดงนี้เรามีการฝึกอาชีพอยู่แผนกหลักๆก็คือการเย็บหนังนะครับเรียกว่าสร้างหัตถกรรมหนัง แล้วก็มีแผนก จากอุตสาหกรรมแบบเป็นผ้าด้วยเป็นหนังด้วยรวมกันก็ช่างหัตถกรรมนะครับก็มีแผนกแฟชั่นดีไซน์ แผนกไอทีคอมพิวเตอร์วันนี้เราจะขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวเป็นหนังนะครับเป็นหนังซึ่งวันนี้มานำเสนอในส่วนที่เป็นกระเป๋าแบบ เป็นหนัง PVC นะครับไม่ใช่หนังแท้ เป็นวิธีการฝึกของลูกๆที่เป็นคนพิการทางสติปัญญาทางการเรียนรู้และทางจิตใจและพฤติกรรมหรือออทิสติกนะครับ ประมาณ 90% ที่ฝึกอยู่กับเราก็จะเป็น ความพิการประเภทนี้ ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่ นำเสนอและได้รับความสนใจอยู่พอสมควรก็คือลักษณะกระเป๋าเป็นแบบนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับจับต้องได้ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามทางหน้าเพจเรา ชื่อตามชื่อศูนย์นะครับศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการซึ่งจะมีกระเป๋าอยู่หลายรูปแบบนะครับแบบนี้อันนี้เป็นการเย็บมือครับเย็บมือ คือให้ลูกๆได้ขังเย็บมือเป็น ของ ใช้แบบอเนกประสงค์นะครับใส่ขวดน้ำใส่อะไรสารพัดได้ ก็ใช้ ยื่นลายโดยการ เย็บมือครับอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ลักษณะอื่น หลายอย่างนะอย่างกระเป๋านี้ก็เหมือนกันเย็บมือเหมือนกันครับอันนี้ก็เย็บมือเป็นกระเป๋าตังค์ ก็สามารถ ใช้เป็นกระเป๋าตังค์และเป็น ใส่ตังค์ได้เยอะแยะหรือใส่อื่นก็ได้นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นการเย็บมือนี่ครับเป็นเย็บมือ ราคาก็ไม่แพง ส่วนอื่นก็ยังมีเรา มีขายเป็นเซ็ตด้วยนะครับเป็นเซ็ตแบบเย็บมือเหมือนกันอันนี้ เป็นแพ็กเกจนะครับมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ด้วยกันก็เย็บมือแล้วทำไมเย็บมือเพราะมันจะได้เข้ากับบุคลิกลักษณะความพิการของลูกๆเราที่มีความพิการถ้าจะไปให้เย็บจากอุตสาหกรรมจริงๆก็จะเป็นความยากลำบากในการฝึกหัดเราก็เลยใช้ให้ฝึกมือก่อนถ้าคนไหนฝึกเก่งแล้วก็เข้าไปฝึกจากอุตสาหกรรมได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งมีหลายรูปแบบ เราก็พยายามจะดีไซน์ให้เกิด การใช้สอยง่ายและก็จับต้องได้ทุกคนผมน่ารักผมน่าจะเป็นโคนผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงเป็นกระเป๋าที่เราสามารถฝึกได้